สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ pia nuch Channel ค่ะ พบกับป้านุชอีกแล้วนะคะ ป้านุชจะมารีวิวต้นไม้ที่ป้านุชใช้ทำรั้วนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ เขาชื่อว่า ต้นเจดค่ะ ต้นเจดค่ะ J A D E ซึ่งแปลว่าหยกนะคะ ส่วนบ้านเราเขาเรียกว่าต้นดูดซับค่ะ ต้นดูดซับเข้านะคะ ไม่ใช่ดูดซับออกค่ะ ดูใบเขานะคะ ต้นนี้จะมีความทนมากเลยค่ะ ทนสำหรับ หน้าแล้ง หน้า ฝน หน้าหนาว ถึงแม้ว่าฝนจะไม่ตกเขาก็สามารถอยู่ได้นะคะ เจด เจดรั้วของป้านุชเนี่ยมีอายุประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ปลูกง่ายค่ะ แค่เด็ด ก้านมันนะคะ แล้วก็ปักลงไปค่ะ เขาไม่ได้ต้องการน้ำมากนัก เห็นดูลำต้นมันนะคะ เขามีคุณประโยชน์นะคะ สามารถกันลมกันฝุ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ดูใบเขานะคะ เขาสามารถเก็บรักษาน้ำไว้ที่ใบค่ะ แล้วลำต้นด้านล่างเพื่อนๆดูนะคะ ว่าใหญ่ขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวป้านุชพาเดินไปรอบๆนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกค่ะ เขามีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ต้นเจดนี้นะคะ เขาเอาไปทำไม้ประดับกันค่ะ ที่บ้านเรานะคะ ทำเป็นบอนไซ ทำใส่กระถางเล็กๆค่ะ แต่ส่วนมากที่นี่นะคะ เขาจะทำเป็นรั้วค่ะ เพราะใบเขาจะเล็กหนานะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกค่ะ ป้านุชปลูกไว้รอบบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆกำลังออกดอกสวยงามค่ะ ทนกับสภาพบ้านป้านุชได้อย่างดีเลยนะคะ ร้อน แล้ง ลมแรง พายุทราย กันฝุ่นให้เราได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆ ไปจ้า เดินไปรอบๆค่ะ โอ้เห็นไกลๆไหมคะเพื่อนๆ ออกดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฝนก็กำลังมาค่ะ ลมฝนก็กำลังมานะคะ ไปคะเพื่อนๆดูสิดอกกำลังสวยงาม ผึ้งก็เยอะค่ะ ผึ้งเขาก็มาตอมน้ำหวานจากดอกไม้นี้นะคะ มาตอมจากต้นเจดนี่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าดอกนี้ออก คนนั้นก็จะมีเงินค่ะ มีองครักษ์เดินตามถ่ายรูปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูดอกไม้ดูรั้วกับป้านุชนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you everyone. Thank you for watching. See you next time. Bye.